อะไรเต่าแล้วเหรอ
เต่า
อ้าว อุ้ยเต่าตัวโตด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้นนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับแล้วก็แม็กอยู่ด้านหน้านะวันนี้แม็กจะพามา กู้รอบอีกแล้วนะครับจากคลิปก่อนเนี่ย แม็กได้เต่าไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็ได้ปลาไหลนะครับ ก็มาดูวันนี้ฮะ ย้ายที่ดักหน่อยนึงก็อยู่ที่คลองเดิมครับ จะได้อะไรบ้างฮะพอจะได้กับข้าวบ้างไหมเนี่ย ตามมาลุ้นดูดูด้วยกันนะมีแค่ลูกเดียวนะครับรอบที่มาดักไว้ตรงนี้เนาะ ได้เรื่องบ้างไหมครับ มีไหม
ปลาเอาเต่า
อะไรเต่าแล้วเหรอ
เต่า
อ้าว แล้วได้ปลาป่ะป่ะ
เนี่ยหาอยู่
<laughs>
กินปลาหมดยังวะ
อุ้ยเต่าตัวโตด้วย โอ้โหโตฝัก คลิปก่อนอีกอะ อ้าว ไม่ได้ปลาเลยนะครับได้แต่เต่า
มีปลาเลย
<laughs> แม็กดักกับอะไรหอยเชอรี่เนาะ อ้าวไม่ได้ปลาเลยเหรอ ได้แต่เต่าเหรออ่าเดี๋ยว เต่าก็ต้องปล่อยมันไปแล้วล่ะครับ <laughs> สัตว์คุ้มครองนะก็ กินไม่ได้ครับ อ่ะ เอ๊ไม่ได้ปลาเลยครับ โห ตัวใหญ่มากๆครับ น่าจะเป็นเต่าน้ำเหมือนเดิมมาเนาะนะเต่าใบไม้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาดูครับ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่กว่าตัวก่อนครึ่งนึงอะ นี่อะ ได้แต่เต่าครับ <laughs> คลองนี้นี่เต่าเยอะแล้วแม็กหมานแต่เต่านะ <laughs> ดักสองคลิปโดนสองตัวครับ เนี่ยครับตัวใหญ่เลย หวยออกไปหายนะไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีเลขหรือเปล่าครับ <laughs> รองวดหน้าเนาะ โอ้โห อ่าตัวคลิปก่อนประมาณนี้ได้ฮะแต่ตัวนี้นี่ดู โอ้ แล้วก็ข้างหลังมันแต่สีจะต่างกันจากคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้มันดูแบบมีไอ้นี้เยอะฝ่าครับน่าจะคนละชนิดกันอะ โอ้ ใหญ่ครับ อ่ะมาดูนะครับ เผื่อใครตาดีนะ <laughs> ช่างณเดชน์ตาไม่ดีนะครับ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะ นี่ แล้วก็ ด้านหลังนะครับนี่ ไม่เหมือนตัวก่อนตัวก่อนกระดองสีดำเลยครับ นี่อ่ะ แต่ตัวนี้กระดองมันออกสีออกน้ำตาลแล้วก็ ลายก็ไม่เหมือนนะครับมันมีหนามๆครับตัวนี้ ใครรู้จักว่าเป็นเต่าอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับว่า มันเป็นเต่าน้ำหรือเต่าบกเนี่ยดูได้ที่อ่า มันจะให้เราดูไหมอ๋อนี่ไง ขามันครับเนี่ย เห็นไหม มีพังผืดอยู่ระหว่างนิ้วเนี่ยครับเหมือนเป็ดเหมือนห่านอะอย่างนี้เขาเรียกเต่าน้ำครับก็ปล่อยลงน้ำกลับคืนได้เลย ก็เราไม่ได้เจตนาจะมา จับมันอยู่แล้วนะครับ ก็จะปล่อยเนี่ยบริเวณนะฮะ เป็นคลองธรรมชาติเนี่ยน้ำลึกอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ อ่ามันค่อยๆ ไป ปึ๊บอ่ะ มันจะไปเปล่า ไปดิปล่อยแล้วนะ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่นไปแล้วครับ อ่านู่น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  ไปแล้วนะนู่นนู่นนู่น ลงลึกไปแล้วครับอ่า ก็ ถ้าได้มันก็จะปล่อยเรื่อยๆครับเพราะว่า หนึ่งครับผมก็ไม่ได้คนกินเต่าแต่แรกแล้วด้วยครับและสองคือมันกินไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้มันเป็น อ่าติดพรบสัตว์คุ้มครองนะครับเต่ากับตะภาพเนาะ ใครจะล่าหามากินมาอะไรเนี่ยก็ ดูกฎหมายกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดนจับนะ สรุปน่าจะเอากลับบ้านแล้วนะครับรอบลูกนี้เนาะ มันไม่ได้ปลาครับก็เดี๋ยวไปหาหมายใหม่ดีกว่า ก็อย่างนั้นเดี๋ยวตัดจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ไม่มีครัวพื้นบ้านนะครับเพราะไม่ได้อะไรเลย ถ้ามีก็น่าจะต้องแกงเต่ากันอีกแล้วนะครับโอเค ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ <laughs> แบกมาดักอยู่นี่ได้เต่าสองทีแล้วนะแม็กนะ <laughs> กลับแล้วครับนน โอเค งั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ